เจริญธรรมสำนึกดีครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมเครือข่ายภาคใต้ ได้ร่วมกันจัดค่ายสุขภาพพึ่งตน เป็นเวลา ห้า วัน เป็นการอบรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ณ ศูนย์เรียนรู้สุขภาพพึ่งตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง สวนป่านาบุญสอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช มีผู้มาเข้าค่ายอบรมทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด คน ในจำนวนนี้มี สามสิบห้า คนที่เคยผ่านการอบรมค่ายแบบออนไลน์มาแล้ว และมีจิตอาสามาร่วมบำเพ็ญ สี่สิบ คน กิจกรรมอบรมในค่ายมีครบถ้วนตั้งแต่การสวดมนต์ไหว้พระ อ่านบททบทวนธรรม โยคะกดจุดลมปราณกายบริหาร ฟังการบรรยายและสาธิตยาเก้าเม็ด หรือเทคนิคเก้าข้อในการดูแลสุขภาพตามหลักการแพทย์วิถีธรรม การเข้ากลุ่มย่อยพบกับจิตอาสา เพื่อถามตอบปัญหาอย่างใกล้ชิด รวมทั้งฟังการบรรยายรายการธรรมะพาพ้นทุกข์ จากอาจารย์หมอเขียว ผ่านระบบสื่อออนไลน์ในช่วงค่ำของทุกวันด้วย นอกจากนี้ในการจัดค่ายครั้งนี้ จิตอาสาได้นิมนต์สมณะจากสังฆสถานทะเลธรรมจังหวัดตรัง มาให้ธรรมะแก่ผู้เข้าค่ายในช่วงสองวันแรกด้วย โดยมีสมณะมาสองรูปคือ สมณะผืนฟ้าอนุตตโร และสมณะเลื่อนลิ่วอลนะชีโว ซึ่งทั้งสองท่านก็ได้เมตตาแสดงธรรมและตอบคำถามแก่ผู้เข้าอบรมตั้งแต่เช้า นำสวดมนต์ เทศน์ก่อนฉันอาหาร และให้ธรรมะก่อนเข้านอน นับเป็นโอกาสดีที่ผู้เข้าค่ายสุขภาพ ได้ฟังธรรมจากสมณะวันละหลายครั้ง อันเป็นส่วนสำคัญของยาเม็ดที่แปดของการแพทย์วิถีธรรม คือการใช้ธรรมะละบาปบำเพ็ญบุญ ทำจิตใจให้ผ่องใส ก่อนจบค่ายมีผู้เข้าค่ายหลายท่านบอกว่าจะมาเข้าค่ายอีกในเดือนหน้า ซึ่งมีกำหนดจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกันใหม่ในค่ายครั้งหน้า เจริญธรรม สำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่านครับ